สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ช่อง เจ Play Plant แล้วก็สวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้อากาศดีมากลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ เป็นเดือนเกิดของเจนะครับ ก็เดือนนี้ทั้งเดือนนะ จะจัดโปรนะครับ ส่งฟรีให้ทุกรายการทุกกระถางเลยนะครับผมเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ สาม สามารถโทรสอบถามแอดไลน์มาก่อนได้นะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ เจไม่มีเก็บปลายทางนะครับ อ่านะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูไม้สวยๆเลยนะครับ วันนี้พามาดูไม้สวยๆเลยนะครับ ใครอยากได้ต้นไหนแบบไหนบอกเจได้เลยนะครับ วันนี้พามาดูไม้สวยๆกันเลย วันนี้นะมีพวกตระกูลไทคอนเสน่ห์จันทร์ก็มีนะครับ ไทคอนเสน่ห์จันทร์เจก็มีเนาะ กวักมรกตด่าง กวักมรกตดำก็มี ตระกูลซิงโกเนียมก็มีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาดูที่โซนด้านนี้ก่อนเลยทุกคน โซนด้านนี้ก่อนละกันเนี่ย อ่ะ เปิดที่ราคาถูกๆไปเลยนะ เปิดที่ราคาถูกๆ กวักมรกตนะครับ กวักมรกต กวักมรกตต้นนี้ทุกคนนี่ น้องเป็นกวักมรกตแคระนะครับ กวักมรกตแคระนะครับ อยู่ในกระถางหกนิ้วสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครรับนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทส่งฟรีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่งนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยกระถางนี้มีห้าต้นนะครับ กวักมรกตแคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีเลย แล้วก็ขยับไซส์ขึ้นมาไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์นี้นะ ใส่กระถางสีขาวสีขาวสวยๆให้เลยนะครับ นี่ไซส์ใหญ่มาก มีหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้นนะครับ กระถางนี้นะ กวักมรกตแคระสวยๆแบบนี้ใครรับนะ เจขออยู่ที่ราคา เจขออยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเลยสำหรับกวักมรกตแคระตัวนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้ไป สองร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็มีต้นนี้มาที่ตัวดำก่อนแล้วค่อยไปตัวด่างเนาะ ตัวดำตัวนี้ต้นใหญ่มากทุกคน ต้นนี้ต้นใหญ่มาก สูงเกิน สี่สิบ เซนด้วย ใบดำๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นใหญ่กระถาง แปด นิ้วนะ จริงๆน้องต้องไปอัพเป็น สิบถึงสิบสอง นิ้วแล้วนะครับ ต้นใหญ่จริงๆทุกคน อันนี้ให้ราคารวมส่งไปเลย สูงเกิน สี่สิบ เซนแน่นอนนะ สูงเกิน สี่สิบ เซนแน่นอน กวักมรกตดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้น แล้วก็มีหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ใครรับต้นนี้นะ เจขออยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะ น้องต้นใหญ่มากๆ ใบดำสวยมาก ใบเงาๆแบบนี้เลย สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ โปรเดือนเกิดนะครับ อ่ะ มาที่ตัวนี้มั่งทุกคน กวักมรกตนะ ด่างกระถางใหญ่มาก กวักมรกตด่างกระถางใหญ่มากทุกคน นี่ ด่างต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ กวักมรกตด่างนะครับ กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ทุกคน ต้นนี้นะกระถางสิบนิ้วนะครับ ต้นนี้กระถางสิบนิ้วนะครับ มีอยู่หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นนะครับ มีอยู่หกต้นนะครับ กระถางนี้มีอยู่หกต้นนะ กวักมรกตด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับสิบนิ้วนะ ด่างทุกกิ่งด่างสวยมากนะครับ ถ้าใครรับนะครับ อันนี้ให้ราคารวมส่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเจจัดส่งให้ฟรีเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเจจัดส่งให้ฟรีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับกวักมรกตด่างกระถางนี้นะ มีหกต้นนะครับ ด่างสวยมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทส่งให้ฟรี แล้วก็มีต้นใหญ่ทุกคนต้นนี้สูงนะครับ สูงมากแล้วต้นใหญ่มาก สูงเกินแบบว่า สูงเกินแบบว่า เอ่อ สูงเกินแบบว่าเกินเมตรอะทุกคน ร้อยเซนอะร้อยเซนอะทุกคน ตัวเนี้ยร้อยเซนนะครับ สูงร้อยเซนนะครับ ตัวเนี้ยสูงร้อยเซนเลยทุกคน ถ้าใครรับนะครับสำหรับกวักมรกตด่างต้นนี้นะ กวักมรกตกวักมรกตด่างนะครับ กระถางนี้ต้นนี้นะทุกคน กวักมรกตด่างกระถางนี้ต้นนี้นะครับ นี่ ถ้าใครรับนะครับ เจขออยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับสำหรับกวักมรกตด่างนะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ด่างทุกใบนะครับ ด่างทุกใบเนาะ ด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลย ด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กวักมรกตด่างนะครับ เอาไปเลยนะทุกคน เจแบ่งปันให้อยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะ เพราะน้องส่งแบบส่งส่งสูงมาก เพราะน้องต้องส่งสูงมากนะครับ ไซส์น้องใหญ่มากนะครับ ไซส์น้องใหญ่มากๆจริงๆ ไซส์น้องใหญ่มากๆจริงๆนะครับ ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้นะ สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะ แล้วก็มีตัวนี้เป็น philodendron เจ้าหญิงสีขาวนะครับ หรือว่า White Princess นะครับ หรือว่า White Princess นะครับ นี่กระถางแปดนิ้ว กระถางนี้มีสองต้นทุกคน กระถางนี้มีสองต้นนะครับ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มาก กระถางนี้มีสองต้น ใบใหญ่มากนะครับ นี่สองต้น ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองต้นใหญ่นะ อ่ะ ถ้าใครรับนะครับผม White Princess นะครับ White Princess หรือว่าเจ้าหญิงสีขาวเนาะ กระถางนี้ใครรับเจ๊ขออยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะ สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับตัวนี้นะ White Princess นะครับ เจ้าหญิงสีขาวเนาะ สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ กวักใบโพด่างขาวอัลโบกระถางแปดนิ้ว กวักใบโพด่างขาวอัลโบกระถางแปดนิ้วนะครับ ถ้าใครรับนะ ให้อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะทุกคน ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ต้นต่อไปนะ มาที่ต้นนี้ เป็นพลูสนิมด่างนะครับพลูสนิมด่างหรือว่าไมแคนนะครับ พลูสนิมด่างหรือว่าไมแคนนะครับหกใบนะครับอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทเจจัดส่งให้ฟรีเลยนะถ้าใครอยากได้บอกเจได้นะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเลยอ่ะ แล้วก็มีตระกูลสกินแดปซัตนะครับ นี่สวยมากน้องเป็นเจดซาตินต้นแม่นะน้องเป็นเจดซาตินต้นแม่พอใบเก่าๆเนี่ยเขาจะด่างออกขาวถ้าใบใหม่ๆเขาจะด่างออกเหลืองๆครีมๆแบบนี้นะครับต้นนี้นะไม้สองยอดนะไม้สองยอดนะครับนี่ ไม้สองยอดนะครับไม้ตอด้วย นี่เขาขายกันแต่ก่อนใบละพันกว่าบาท สองพันนะถ้าวันนี้ใครรับนะครับเจแบ่งปันให้นะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่บวกค่าส่งเพิ่มนะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะ อ่ะ ต้นเล็กๆทุกคน ต้นเล็กๆนะครับกระถางแบบเนี้ย เจขออยู่ที่ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับ เจดซาตินนะ เจดซาตินด่างสวยๆแบบนี้เลยอ่ะกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งฟรี กระถางที่สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ กระถางที่สาม อันนี้ก็ให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะแล้วก็กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนี่ ไม่มีบวกเพิ่มนะไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีซานาดูแคระด่างสีทองนะครับซานาดูแคระด่างสีทองใครรับกระถางนี้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทซานาดูแคระด่างสีทองรวมส่งเลยนะครับราคารวมส่งไม่มีบวกเพิ่มนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ต่อไปกระถางที่สองกระถางเล็กกว่าแต่ว่าลายด่างขึ้นแล้วนะครับลายด่างขึ้นแล้วนะครับกระถางนี้ใครเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะซานาดูแคระด่างสีทองครับ สวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ตรงต้นนี้ทุกคน กุมารดำเรียกทรัพย์นะครับกุมารดำเรียกทรัพย์นะครับแปดนิ้วไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยกุมารดำเรียกทรัพย์แปดนิ้วนะครับไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะถ้าใครรับนะขอหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลยกุมารดำเรียกทรัพย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับอ่า ต่อไปต้นใหญ่ขึ้นมาต้นใหญ่กว่าต้นนี้อีกนะไซส์ใหญ่มาก ถ้าใครรับไซส์เนี้ยทุกคน ไซส์ใหญ่มากนี่ เอาไปสองร้อย ห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลยทุกคน สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับกุมารดำเรียกทรัพย์นะสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนี่ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวกุมารเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นกุมารเรียกทรัพย์ กุมารทองเรียกทรัพย์ทุกคน กุมารทองเรียกทรัพย์จะเป็นสีเหลืองนะ เป็นสีทอง แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะใบบิดๆเขาเป็นตัวใหม่ทุกคน ตัวนี้เขาเป็นใบบิดๆใบใหม่ๆ ใบใหม่นะครับนี่ เห็นไหม ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบน้องจะกลมแบบนี้เลย ใบน้องจะกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปลายที่แหลม มีปลายที่แหลม แล้วก็ใบออกบิดๆนะครับผม ถ้าใครรับกระถางนี้นะ อันนี้ก็ขอ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะ เพราะน้องต้นใหญ่มาก นี่ เพราะน้องต้นใหญ่มาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่ง เอ้ย สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีครับ นี่เดี๋ยวเทียบตัวธรรมดาให้นะ เดี๋ยวเจเทียบตัวธรรมดาให้ ตัวธรรมดาจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวธรรมดาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ลักษณะเขาจะใบกลมๆแบบเนี้ย ปลายใบไม่ค่อยแหลม ส่วนตัวนี้เห็นใบเห็นความชัดเจนครับไหมทุกคน ใบเขาจะบิดๆนะครับ ใบเขาจะบิดๆแบบนี้เลย ใบเขาจะบิดๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีเลย ไม่มีบวกเพิ่มนะ โอเคครับ แล้วก็มาที่ตรงต้นนี้ทุกคน เป็นตระกูลนี่ อะโลคาเซียบ้าง อะโลคาเซียนะครับ Pink Dragon นะ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ Pink Dragon ถ้าใครรับกระถางนี้ ขออยู่ที่ราคาเนี่ยมีลูกด้วย สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรีครับ สั่ง สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะ อะโลคาเซีย Pink Dragon กระดูกชมพูแบบนี้เลย สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งให้ฟรีครับ แล้วก็จะมีต้นนี้ต้นใหญ่สุดกว่าเพื่อน อันนี้ถ้าใครเอานะ ต้นใหญ่สุดต้นใหญ่กว่าต้นนี้อีก ขอ สองร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีนะ สองร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรี อันนี้ สองร้อยยี่สิบ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบ นะ ถ้าใครรับนะ ต้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้มั่ง เดี๋ยวมาดูฝั่งทางเสน่ห์จันทร์มั่ง อ่ะเดี๋ยวขึ้นตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นซิงโกเนียมออมชมพูนะครับ น้องเป็นออมชมพูนะ เป็นออมชมพูญี่ปุ่นนะครับ ออมชมพูญี่ปุ่นน้องจะใบแข็งๆ สีสวยๆหวานๆแบบนี้เลยนี่ น้องจะใบเด้งๆ ใบแข็งๆนะ เป็นซิงโกเนียมที่หายากแล้วก็โตช้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ใบน้องจะหนาๆนะ ตัวนี้เวลาโตเต็มที่น้องเขาจะออกฟอร์มเป็นหูกระต่ายนะ น้องจะออกเป็นหูกระต่ายเลยนะครับผม อันนี้ตัวออมชมพูญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูออมชมพูธรรมดา ลักษณะน้องเป็นยังไง ออมชมพูธรรมดาน้องเป็นแบบนี้ เนี่ยคือออมชมพูธรรมดาเห็นไหม ใบเขาจะบางกว่า ส่วนตัวเนี้ยเป็นออมชมพูญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยออมชมพูธรรมดานะ ตัวนี้เป็นซิงโกเนียมที่หายากอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีพาราค่อนข้างที่จะแพงนิดนึง อ่ะถ้าใครรับนะ เป็นไม้ที่แบบว่าใครไม่ชอบไม้โตไวแนะนำตัวนี้เลยตัวเนี้ยนะครับผม ออมชมพูญี่ปุ่น น้องจะสีหวานๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะใครรับขอ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะสำหรับออมชมพูญี่ปุ่นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นตระกูลไอ้นี่บ้าง เป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์บ้าง เป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์บ้าง อ่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวทุกคน เสน่ห์จันทร์ประกายดาวไซส์นี้กระถางหกนิ้วด่างสวยอยู่นะกำลังเปิดชมพูแล้วเนี่ยกำลังเปิดชมพูแล้วใครรับนะขอหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะด่างสวยนะครับนี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกเพิ่ม ถ้ากระถางใหญ่ขึ้นมานะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยใหญ่กว่า เนี่ย อันนี้ตัวเนี้ยใหญ่กว่าแปดนิ้ว กำลังกัดชมพูแล้วนะครับ อันนี้ไปสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะแปดนิ้ว สองร้อยห้าสิบบาททุกคนจัดส่งให้ฟรีเลยไม่มีบวกเพิ่ม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีต้นแม่พันธุ์เขา ต้นแม่พันธุ์ไซส์แม่พันธุ์สองต้นด่างสวยมาก ต้นแม่พันธุ์นะครับ สองต้นด่างสวยมาก นี่ เป็นไม้ยอดนะครับต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้เป็นแม่พันธุ์เลยไม้ยอดนะ ต้นใหญ่มากๆทุกคน นี่ให้ดู ชมพูไหลๆแบบนี้เลยชมพูส้มๆไหลๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับใบเงาๆสวยๆแบบนี้เลย ใบเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับถ้าใครรับนะครับต้นนี้เจขออยู่ที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลย ต้นแม่พันธุ์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลยเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับนี่ ต้นใหญ่มากกระถางที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับใบกายด้วยใบล่าสุด อ่าใบต่อไปนะครับเป็นใบนี้เป็นต้นนี้ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน นี่ นะครับเนี่ยลายสวยมากลายสวยมากทุกคน ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะนี่ใครรับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวไซส์แม่พันธุ์นะครับไซส์ใหญ่มากนี่ ไซส์ใหญ่มากไซส์แม่พันธุ์นะครับ โอเคแล้วก็มาที่ต้นนี้ทุกคน ตัวนี้เป็นชื่อว่าเดลี่โดมิโนนะครับเดลี่โดมิโนนะครับผม ปกติขายอยู่หกร้อยเก้าสิบนะ ปกติขายอยู่หกร้อยเก้าสิบแล้วน้องต้นใหญ่มากกระถางสิบนิ้วนะครับเป็นเดลี่ที่โตช้าอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับเป็นเดลี่ที่มีความโตช้าแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับผมปกติขายอยู่หกร้อยเก้าสิบวันนี้ใครรับก็ขออยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาท ไม่มีบวกเพิ่มนะครับจัดส่งให้ฟรีนะ หกร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ทุกคน เป็นเสน่ห์จันทร์เหมือนกัน เสน่ห์จันทร์นาคทุกคน ต้นใหญ่มากเป็นไซส์แม่พันธุ์เหมือนกัน ต้นใหญ่มากเป็นไซส์แม่พันธุ์เหมือนกัน อันนี้ถ้าใครรับขอ อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลยทุกคน สองร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะสำหรับเสน่ห์จันทร์นาคต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ อ่า แล้วก็มาที่ต้นนี้ทุกคน มาที่ต้นนี้นะครับมอนเตล่าอัลโบนะครับ มอนเตล่าอัลโบนะครับใบสวยๆแบบนี้เลยเงาๆสวยๆมอนเตล่าอัลโบถ้าใครรับนะครับกระถางนี้เอาไปอยู่ที่ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีทุกคน สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรี เพราะว่าอัลโบเขาทำยากนะ จะมีราคานิดนึง สามร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผมอ่ะ ต่อไปเป็นต้นนี้นะครับ ต่อไปเป็นต้นนี้ เสน่ห์จันทร์ประกายทองป่าด่างไซแม่พันธุ์นะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายทองป่าด่างไซแม่พันธุ์เลยนะ นี่ สวยมากทุกคนด่างสวยทุกใบนะครับ เป็นไซแม่พันธุ์ด่างสวยทุกใบเลยนี่ ไม่มีเสียหายเลยนะ ไม่มีเสียหายนะครับ ไซส์นี้ต้องไปสิบสองนิ้วแล้วนะ ต้องไปสิบสองนิ้วแล้ว แต่ว่าเจใส่แปดนิ้วเพราะไม่พอดีไม่มีพื้นที่เนาะ ถ้าใครรับนะครับ ประกายทองป่าด่างสวยๆแบบนี้ไซส์แม่พันธุ์นะ ขออยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเลยทุกคน ประกายทองป่าด่างด่างสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้ทุกคน เป็นเสน่ห์จันทร์อีกหนึ่งตัวนะ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าหอมป่าด่างนะครับ เสน่ห์จันทร์หอมป่าด่างนี่ เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นชิ้นตาเขานะครับ อันนี้คือต้นแม่เขา ไม่ใช่ประกายทองนะครับ ต้นนี้เป็นหอมป่าด่างนะ แต่ว่าน้องด่างเป็นลายประกายทองเฉยๆทุกคน เป็นหอมป่าด่างนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือหน่อเขานะครับ หน่อเขานะครับ ถ้าใครรับนะเจขออยู่ที่ ห้าศูนย์ศูนย์นะ จัดส่งให้ฟรี ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลย เพราะน้องหน่อใหญ่มาก ปกติชิ้นตาชิ้นเดียวเขาขายกันห้าร้อย แต่วันนี้งอกต้นขึ้นมาแล้ว เจขอราคาจบๆอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม อ่า แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ตัวเนี้ยตัวแรมากๆอีกหนึ่งตัว ตัวแรมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นพัดโบกนะครับ เป็นพัดโบกด่างนะครับ เป็นพัดโบกด่างเหลือง แต่น้องเป็นใบเขียวนะ แต่ว่าน้องด่างเหลืองเห็นไหมน้องด่างสวยมาก น้องด่างสวยมากๆนะครับ นี่ไม้หน่อแบบเนี้ย ในบ้านฟ้า ใน Facebook อะทุกคนเขาขายกันอยู่ที่ราคาแบบ พันห้าสองพันเลยนะ หน่อสวยๆแบบเนี้ยแต่วันนี้ถ้าใครรับนะครับ เจขออยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะพี่ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เป็นตัวแรหายากที่หนึ่งตัวนะครับ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยสำหรับตัวนี้นะ เสน่ห์จันทร์เป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ พัดโบกด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้ให้รวมส่งไปเลยนี่ เป็นบุตรนะครับ บุตรสลาคำด่างเหลืองพีชชมพูด้วยหลังด่างเหลืองพีชชมพูนะครับผม สีน้องออกส้มๆชมพูชมพูเป็นไม้หน่อนะครับ สวยงามมากๆทุกคน ขายตามความสวยตามลายนะครับผมนี่อ่ะใบที่หนึ่งน้องเป็นสีแบบนี้เลย ใบที่สอง กำลังกัดสีใบที่สามแล้วก็หลอดใหม่มาแล้ว หน่อนี้นะครับ ขอราคานิดนึงนะ ขอคนที่รับได้นะ ถ้าใครรับนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะสำหรับตัวนี้นะ บุษราคำด่างเหลืองพีชชมพูนะครับ สวยงามมาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาที่ตัวนี้มอนเตอร่าไทคอน ต้นใหญ่มาก มอนเตอร่าไทคอนต้นใหญ่มาก ให้ดูต้นใหญ่มาก ใบใหญ่และต้นใหญ่มาก ถ้าใครรับขอ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคนจัดส่งให้ฟรี มอนเตอร่าไทคอนต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะ นี่นะครับผมอ่ามีใครสงสัยไหมว่าทำไมเจอะทำไมถึงเลี้ยงต้นไม้ได้ใบเงางามขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเจมีน้ำยาตัวนี้นะ เจมีน้ำยาตัวนี้นะครับผม เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ยาตัวนี้นะครับสามารถใช้กับพืชผักสวนครัวได้นะครับ พืชผักสวนครัวที่เราใช้กินนะครับ ใช้ทานกันนะ สามารถใช้ได้เนาะ ตัวนี้นะครับวิธีใช้งานก็ง่ายมากๆ ขวดนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ใช้ไซลิงนะครับ ดูดตัวนี้ขึ้นมา ห้าถึงสิบ ซีซีนะครับ ใส่ฟอกกี้เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดนะครับผม ฉีดพ่นใบนะครับผม ตัวนี้นะครับสาระสำคัญก็คือน้องสามารถป้องกันนะครับ ป้องกันแมลง หรือว่าถ้าเกิดว่ามีแมลงหรือเพลี้ยลายแดงนะครับ น้องนะครับจะไปนะครับไปบล็อกตัวไข่หรือว่าเพลี้ยลายแดงตัวอ่อนเขาเนี่ยไม่ให้การเจริญเติบโตทำให้น้องตุยไปในที่สุดนะครับผม ตัวนี้ผลพลอยได้ของน้องคือใบเงานะครับ ฉีดทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วค่อยมาเช็ดใบออกแบบเจได้นะทุกคน ต้นไม้เจใบจะเงางามแบบนี้ทุกใบเลย ไม่เคยทำร้ายใบนะครับ ไม่ทำให้ใบเสียนะครับ ไม่ทำให้ใบเสียเนี่ยเจใช้ใบเงางามทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างเช่นตัวนี้บุษราคัมด่างเหลืองของเจ เป็นไม้ดอกที่ด่างจัดมาก เจฉีดทุกวันเจฉีดบ่อยมากนะครับ ก็ไม่ทำลายใบน้องนะครับ ถ้าใครรับนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผมขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะ ขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สามารถบำรุงใบได้นะครับ ใช้กับไม้ด่างตัวอื่นก็ได้ ข้อแนะนำไม่อยากให้ใช้กับใบที่เป็นพวกใบกำมะหยี่ฟิโลแบบนี้นะ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะใช้แล้วเขาจะแบบความเป็นกำมะหยี่เขาจะดูดซึมเอานะ ดูดซึมเอานะครับผม ใครสนใจนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องสวนมุมไม้บ้าน แล้วก็ช่อง เจ Playplant นะครับผม ใครสนใจนะครับ โปรเดือนเกิดนะ จัดส่งให้ฟรีทุกต้นนะครับ สามารถทักมาพูดคุยสอบถามกับเจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พี่ๆทุกๆท่าน บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ